สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการลง mod เกม อี ที เอส สอง กันนะครับ ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงดังหรือว่ามีเสียงรบกวนนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราไปหา mod ในเว็บ Google หรือว่าในช่องที่ YouTube ที่ก็แจกกันนะครับ ก็ไปที่ไฟล์โฟลเดอร์นะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ก็ไปที่ดาวน์โหลดครับ นี่สมมติว่าพอผมดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมีไฟล์มันเข้ามาในนี้ ลากออกมาครับ โอเคครับทำตามได้เลยนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาครับ กดไปที่ extract to เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นะครับ มันก็แล้วแต่กับชื่อ mod นะครับ โอเคก็เข้าไปเลย แล้วก็จะได้ไฟล์โฟลเดอร์แบบนี้นะครับ กดเข้าไป นี่นะครับ นี่ก็คือ mod ทั้งหมดนะครับ กดลากแบบนี้ครับ แล้วก็ก๊อปนะครับ จากนั้นเรากดไปที่รูปกระดาษอันนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ Euro Truck Simulator สอง อันนี้นะครับ โอเค ก็เข้าไปเลยครับ แล้วมันก็จะมีไฟล์ mod อันนี้นะครับ ไฟล์ mod โอเค กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับก็คือไฟล์ mod ทั้งหมดที่ผมลงนะครับสำหรับใครที่เพิ่งลงหรือว่าเพิ่งโหลดเกมมาเล่นมันก็จะไม่มี mod อันนี้นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดมานะ นี่ อันนี้ก็คือผมก๊อปมาแล้วนะครับ โอเค ให้เรากดคลิกขวาตรงสีขาวๆครับ กดวางครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะ นี่ครับ เราก็สามารถลง mod ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ลง mod เสร็จแล้วนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรครับ หรือว่าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ไว้เลยครับ